สวัสดีครับวันนี้พบกับผมช่องของ Frank Jonathan นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกล้อง Reolink E1 นะครับตัวนี้ ไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงไปดูกันเลย ครับกล้อง Reolink นะครับเป็นกล้อง IP Camera นะครับขนาด3ล้านพิกเซลนะครับเลนส์กล้องนะครับ3ล้านพิกเซล ตัวนี้รองรับนะครับถึง128กิกนะครับ ดูพร้อมกันได้ถึง20คนครับหรือ20 user นั่นเองนะครับ รับรองการต่อ Wi-Fi 2.4 GHz นะครับ ไม่รองรับ ผ่านแลนนะครับสายแลนไม่รองรับนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ข้างในมีอะไรบ้างครับผมจะแกะกล่องให้ดู มาแล้ว อันนี้ก็น่าจะเป็นคู่มือนะครับอันแรก มีคู่มือให้มานะครับ แล้วก็มีกล่อง นี่เป็นกล่องอะแดปเตอร์ นี่ไงครับ กล่องอะแดปเตอร์ นี่ครับมาถึงตัวกล้องข้างใน ชึบออกมาแล้วครับผม นี่นะครับกล่องให้เราแกะอย่างนี้นะครับ มาแล้วครับผมนี่ ดูสวยงามกันเลยทีเดียวครับกล้อง Reolink ขออนุญาตเก็บแป๊บนึงนะครับ เรามาดูวิธีการ ติดตั้งกันเลยนะครับจะไปดูในแอปกันว่าความละเอียด3ล้านพิกเซลเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ มันจะชัดกว่ารุ่นอื่นๆไหมหรือยี่ห้ออื่นที่เขาผลิตมา ฟึบ เสียบเข้าไปครับอันนี้ก็อย่าลืมแกะออกนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมใส่ memory card นะครับผม ไอ้ memory card เนี่ยอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วกดเข้าไป นี่นะครับ เรามาดูขั้นตอนการ add กล้องกันนะครับว่า มันจะ ง่ายหรือมันจะยากกว่า <laughs> ยี่ห้ออื่น ถ้ามีเสียงอะไรไม่ต้องตกใจนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มา ที่มือถือนะครับ พิมพ์ว่า Reolink นะครับเนี่ยมีมาแล้วเราก็โหลดแอปปกติ นี่นะครับโหลดแอปก่อน มาเปิดแล้ว อันนี้ก็กดอนุญาตไปเลยนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้เราก็ กดบวกได้เลย กดอนุญาตครับ ทีนี้เขาก็จะให้สแกน QR code นะครับ ด้านหลังกล้องนะครับ แล้วก็ สแกนด้านหลัง แต่ตัวนี้มันอยู่ข้างล่างนะครับ เราต้องพลิกขึ้นมาเห็น QR code ไหมครับ พลิกก่อนนะครับ แล้วก็สแกน QR code มาแล้ว นี่นะครับ ฉันได้ยินเสียงนะครับ เราก็กดถัดไป อันนี้ก็กดอนุญาตนะครับ แล้วก็ใส่ password เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ password กันนะครับ มาถึงหน้านี้เราก็ กดสแกน now นะครับ เนี่ย ตามที่คลิปเขาบอก แล้วก็กด ได้ยินเสียงแล้ว เมื่อถึงหน้านี้เราก็กด ติ๊กนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ รอสักนิดนึง มันกำลัง connect กันอยู่ มาแล้วครับผม อันนี้เราก็ต้องสร้างรหัสผ่านนะครับ เผื่อเราจะแชร์กล้องให้คนอื่น เราก็ต้องใส่รหัสผ่านนะครับ ตัวนี้ผมจะตั้งเป็น แอดมินธรรมดานะครับ ก็กดถัดไปนะครับผม มัน ไม่รองรับเดี๋ยวเปลี่ยนก่อน อันนี้ตั้งชื่อกล้องของเรานะครับ เราก็ตั้งเป็นคาเมล่าก็ได้ กล้องที่1นะครับ แล้วก็ กดถัดไปแล้วก็กดเสร็จสิ้นครับ งานมาแล้วครับผม นี่มาแล้ว หลักๆก็จะมีพูดคุยนะครับ พูดคุยแล้วก็ สื่อสารผ่านกล้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ PTZ นี่ก็คือ Pan Trans Zoom นะครับ หรือ Pan แล้วก็ Zoom นั่นเองครับ เล่นนี่ก็คือเล่นย้อนหลังนะครับผม เขาก็มีแนะนำให้ต่างๆนะครับ ผมลอง แพนดูก่อน นี่นะครับ ชื่อ นี่ภาพ ถือว่าโอเคนะครับภาพ ตัวนี้ยังเป็นโลนะครับ สังเกตว่ามันยังเป็นโลนะครับเพื่อนๆ เราก็ปรับเป็น 3 ล้านพิกเซลนะครับตัวนี้ พอปรับปุ๊บ รอดูภาพนะครับ ชัดขึ้นทันทีนะครับ ดูภาพครับ ชัดแจ๋ว ตรงตั้งค่านะครับก็จะมีไอ้ตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับ ก็ติ๊กไปตัวนี้ เราสามารถเลือกโซนการเคลื่อนไหวว่าเราจะให้มัน อยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ ลูดลูดลูดอย่างนี้ก็ได้ ถ้าจะเอาแค่ตรงนั้นนะครับ แต่ผมจะเอาทั้งหมดผมก็ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ เพราะว่า มันตรวจจับอยู่แล้ว ความไวนี้ก็คือความไวที่เวลาเราเดินผ่านมันจะเห็น กล้องมันจะตรวจจับเห็นนะครับ อันนี้เสียงไซเรนนะครับ ถ้าเปิด มีคนเดินผ่านมันก็จะดังนะครับ กล้องก็จะดัง แต่ผมไม่เปิดนะ <laughs> เดี๋ยวกล้องมันจะดังนะครับผม ตอนนี้ผมลองปิดไฟดูนะครับ ให้เพื่อนๆดูว่ามันชัดหรือไม่ชัดนะครับ ตอนกลางคืน ประกอบการตัดสินใจในการเลือกกล้องของทุกท่านนะครับ ถ้าใครสนใจกล้องตัวนี้นะครับ ก็หาซื้อตามที่ร้านค้าไอทีชั้นนำนะครับ หรือช้อปปิ้ง ลาซาด้าอะไรพวกนี้ครับ ร้านค้าออนไลน์ก็ได้นะครับ ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ครับ เพื่อรักษาความปลอดภัยของบ้านท่านก็ควรจะมีสักหนึ่งตัวก็ดีครับผม ครับสำหรับวันนี้ช่องของ Frank Jonathan ก็ขอสวัสดีครับ และฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องของ Frank Jonathan นะครับ สวัสดีครับ